กราบสวัสดีท่านคณะผู้บริหารค่ะ แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนค่ะ ผู้ให้การสนับสนุนเครือข่ายพันธมิตรงาน Sustainability Expo 2024 ทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะ ได้เข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ประกาศเจตนารมณ์ร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลยั่งยืนค่ะ ดิฉันสวัยฉัตรกุญชรนิตยาชีวแพทย์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะถือเป็นโอกาสสำคัญเมื่อเครือข่ายพันธมิตรความยั่งยืนอย่างบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด SCG และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ ได้ร่วมกันน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ในภาคปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมุ่งสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมยั่งยืนในพื้นที่ปฏิบัติการนะคะ ผ่านการกำหนดเป้าหมายกลไกการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับของประเทศ ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ โดยเรามีวัตถุประสงค์สำคัญดังนี้นะคะ เป็นการเฉลิมพระเกียรติในวาระครบรอบ 100 ปีแห่งชาติการของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2570 และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านค่ะได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ประสบนิกรชาวไทยค่ะ เพื่อเป็นการริเริ่มโครงการนำร่องในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความสมดุลยั่งยืนมั่นคงนะคะ โดยการสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์ในพื้นที่ปฏิบัติการภายในระยะเวลา 3 ปีค่ะ เพื่อสร้างความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขยายต่อยอดให้เกิดการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในวงกว้างค่ะ และเพื่อเป็นโอกาสของประเทศไทยในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักฐานเชิงประจักษ์มาสร้างการรับรู้ในระดับเวทีโลกค่ะ ซึ่งก็ตรงกับการกำหนดกรอบเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDGs นะคะ ฉบับใหม่ขององค์การสหประชาชาติที่กำลังจะครบกำหนดในปี 2573 นี้นะคะ ฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมารับฟังการบรรยายพิเศษในหัวข้อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ โดยท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุล กรรมการและเลขานุการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะต้อนรับท่านดร.สุเมธค่ะ
เรียน อยากจะเรียกว่าสามทหารเสือ <laughs> คุณสุภชัย คุณหนุ่มแล้วคุณชนะ เพราะวันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสทองท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทั้งสามคนก็เราภาวนานะครับ แล้วก็ไม่ภาวนาเฉยๆด้วยจะแสดงว่าหลักฐาน ยืนยันว่าจะนำเอาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั้นไปสู่ จุดหมายปลายทางให้ได้ ผมให้ได้รับเวลา 15 นาที จะเป็นการพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่สั้นที่สุดในชีวิตผม นะครับ แต่จะพยายามทำให้มี ความหมายที่สุดและเหนือสิ่งใดก่อนจะจากไปนั้น ผมจะทิ้งเครื่องมือที่ท่านจะสามารถเป็นอาวุธนำทางไปได้จับต้องได้ วันนี้จะไม่พูดลอยๆแล้ว ท่านทั้งหลายครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคงจำได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รับสั่งเมื่อปลายปีในช่วงปี 2542 เนื่องจากอะไรครับ หลังจากวิกฤต ต้มยำกุ้ง bubble economy อย่างที่เรารู้กัน ผมจะต้องเริ่มที่สาเหตุซะก่อน สั้นๆเลย 2-3 นาที เวลานี้เรากำลังเผชิญอะไรอยู่ ภาพใหญ่คือ คนเยอะของน้อย ผมพูดแบบชาวบ้านเลยนะครับ วันนี้ประชากรโลก 84,000 ล้าน UN บอกอีก 30 ปีข้างหน้าจะกระโดดไป 9,000 ล้าน และเลี้ยงมาดูอีกข้างหนึ่ง ชีวิตมนุษย์ต้องอยู่ด้วยดินน้ำลมไฟนะครับ ท่านจะทำอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่ อาศัยดินน้ำลมไฟเป็นปัจจัยสำคัญเป็นวัตถุดิบทั้งนั้น มันกลับลดลงเศษ1/3ครับ ตัวเลขที่เกิดขึ้นในวันนี้คือ ไม่เพียงพอแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเข้าใจคำว่าเพียงพอของพระเจ้าอยู่หัวได้แล้วนะครับ มันไม่เพียงพอแล้วครับ ของหนึ่งชิ้น คนบริโภคต้องแบ่งกัน2คนครับ2 ต่อ 1แล้วครับเวลานี้ เดี๋ยวกลับมาอาการของเมืองไทยบ้าง การพัฒนาของประเทศของเรานั้นตามกระแสโลก คือบริโภคนิยมและทุนนิยม เราก็เอาตัวเลข GDP เป็นตัวตั้ง วันนี้ก็ยังทำอย่างนี้อยู่นะครับ เอาความร่ำรวยเป็นตัวตั้ง โดยไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยอะไรเลย แล้วก็ได้ตามวัตถุประสงค์ด้วยนะครับ อัตราความเจริญเติบโตของเราบางช่วงบางตอน ที่เป็นโลกตัวเลข double digit เลยนะครับเกิดสมัยนชาติ 11 11 12 13 อะไร เราก็ happy มาโดยตลอดนะครับ แต่เราสร้างบ้านเราต่อบ้านไป เราลืมฝังเสาเข็มครับ ถ้าพูดอย่างนี้คุณชนะที่อยู่ SCG คงจะรู้นะครับ CPAC ไม่มี ต่อไปเรื่อยเลยครับ ต่อไปเรื่อยร่ำรวยไปเรื่อย ผลสุดท้ายบ้านนั้นก็พังครืนลงมา ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ไม่ใช่ปี 39 อย่างเดียว 39 เนี่ยพังราบเลย นะครับต้องถอนรากถอนโคนเริ่มต้นใหม่ เพราะอะไรครับ เมื่อเราตามกระแสแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่หันมาดูตัวเราเลย วันดีคืนดีเราลุกขึ้นมาอยากเป็นนิกส์จำได้ไหมครับ ผมเตือนความจำท่านนั้นเอง วันดีคืนดีเราอยากเป็นเสือตัวที่5เพราะเขามี4ตัวแล้วไปจ่อคิวเฉยเลย โดยไม่ได้ตัวเองว่าตัวเองเป็นตัวประเภทไหนหรืออะไร เวลาผมบรรยายทุกคนหัวเราะหมด ความจริงเราเป็นควายนะครับ เราก็รังเกียจเนี่ยควาย นะครับ แต่ควายอยากเป็นเสือเอาหนังเสือมาคลุมไว้ นะครับ แล้วก็เล่นบทบาทเป็นเสือ คือไปอุตสาหกรรมหมดเลย ตอนช่วงนั้นทุกอย่างเกียร์ไปอุตสาหกรรมหมด เราขาดอิสรภาพตั้งแต่วันนั้นนะครับ เพราะว่า เงินไม่มีเราก็กู้เขา เงินของคนอื่นเขา เทคโนโลยีเราไม่สร้าง เราก็ไปซื้อเข้ามา วันนี้ยังใช้คำว่า transfer of technology อยู่เลย เราสร้างแต่อีแตนหางยาวนะครับ ไอ้ที่เหลือต้องซื้อเข้ามาทั้งนั้น และต้องอาศัยคนเข้ามาบริหารด้วย เทคโนโลยีใหม่ๆ อุตสาหกรรมใหม่ๆ มีแต่ฝรั่งญี่ปุ่นเข้ามาบริหารนะครับ ต้องยอมรับ คนไทยแล้วก็เป็นมือรองเท่านั้น และเหนือสิ่งใดเนี่ยนะครับ ผลสุดท้ายตลาดเราเล็กนิดเดียว ผลิตมาเท่าไหร่ต้องพึ่งตลาดส่งออกทั้งนั้น วันนี้เงินบาทที่ถกเถียงกันเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวอะไรต่ออะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับ export เท่านั้นเลยครับ ท่านชำนาญการกว่าผม ผมเพียงแต่รวบรวมประมวลเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังเท่านั้นเลย ความไม่แน่นอนเกิดขึ้น และผลสุดท้าย disruption ก็เกิดขึ้นในปี 39 พอ 39 มนุษย์ไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะครับ เราก็ได้ยินคำต่างๆ นานาครับ small is beautiful นะ back to basic อะไรต่ออะไรต่างๆ เมืองไทยไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสนอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ที่พอคำว่าพอเพียงเกิดขึ้นนั้นคนไทยไปติดคำนี้นะครับ ก็เลยแปลว่ายากจน ต้องทำตัวจนๆ ต้องทำห่อตัวนะครับ ต้องใส่กางเกงขาคุ้ยใส่เกือกแตะนุ่งผ้าขาวม้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไปแปลซะอย่างนั้นหมด แล้วผลสุดท้ายก็ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงมีแปลงผักขึ้นอะไรปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ผิดทั้งสิ้นเลยนะครับ ทำได้ก็ดีเชิญเถอะนะครับ แต่ว่าไป degrade แนวความคิดของพระองค์ท่าน ในแผนพัฒนาฉบับที่ 9 นั้น เราตัดสินใจที่จะเอาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปบรรจุในแผน ตอนนั้นผมออกมาจากสภาพัฒน์แล้วผมเป็นคนวางแผนฉบับที่ 8 แล้วเอาแนวความคิดใส่แล้ว แต่ยังไม่มีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง คุณสรรเสริญที่ รับช่วงต่อจากผมนั้นบอกว่าเอ๊ะจะเอาเศรษฐกิจพอเพียงมามันควรจะต้องมีอะไรหลักยึดเลย ขอพระราชทานขึ้นไป ท่านบอกไปร่างมา ก็เหตุเกิด อยู่ข้างหลังผมมีใช่ไหม โอเค13 บรรทัดนี่แหละครับหลายคนพูดเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่นายกรัฐมนตรีจนกระทั่ง ชาวบ้านชาวช่องถามว่าเคยเห็นคำจำกัดความไหมปรากฏไม่มีใครได้อ่านเลย13 บรรทัดนี่แหละครับ และมีลายพระหัตถ์แก้ด้วยนะครับ original ไปดูเติมด้วยแก้ด้วยณ ชั่วโมงนี้ผมขอตั้งสังเกตนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แปลกประหลาดมากเลย13 บรรทัดเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านเตือนหนึ่งอย่างเนี่ย3 ครั้ง ต้องมีความสำคัญจริงๆเพราะว่าแค่13 บรรทัดทุก4 บรรทัดเตือน และเตือนเรื่องเดียวเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงครับ ความเปลี่ยนแปลงครับแล้ววันนี้มันพิสูจน์ไหมครับ ทั่วโลกนี้อะไรจะเปลี่ยนก็ไม่รู้ พรุ่งนี้สงครามจะเกิดสงครามใหญ่สงครามไม่อยากจะใช้คำสงครามโลกนะครับมันไม่จิตใจมันฝ่อมันจะเกิดหรือเปล่าไม่มีใครรู้ วันหนึ่งเราบินหายไปจากท้องฟ้าเลยแล้วก็เจอใหม่เรื่องโควิด-19 อะไรก็ไม่รู้นะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงหมดเลยจนมีคำว่า new normal หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างไรก็ตามการสาธยายทั้งหมดทั้ง13 บรรทัดนั้น ได้แนะ วิธีคิด ในการทำอะไรก็ได้ในชีวิตและรวมทั้งอุตสาหกรรมด้วย ขอภาพต่อไปเลยครับ เนื่องจากเวลาน้อยแต่ต้องเร่งหน่อย ง่ายๆเลยนะครับจาก13 บรรทัดพอประมวลคัดลอกมาแล้ว ผมท่านฝากไว้อย่างหนึ่งว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ การก่อสร้างของซีเมนต์นะครับการสงคราม กิจกรรมอุตสาหกรรมด้านอาหาร หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือเป็นอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับใครจะทำอะไรก็ไม่เป็นไรขอ ก่อนจะทำนี่ขอให้ผ่านธรรมะความคิดทั้ง3 ข้อก่อนได้ไหม พอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน เราก็ไปแปลว่าพอประมาณนี่แหมต้องห่อเนื้อทอตัวไม่ใช่ครับ พอประมาณแก่ตน คุณอยู่ระดับนี้ก็ทำระดับนี้คุณอยู่ระดับนี้ก็ทำระดับนี้ประเทศของเราอยู่ในระดับไหนทำให้สอดคล้องกับทุนของตัวเอง ไม่ใช่กระเบ็ดกระแหม่หรืออะไรต่ออะไรต่างๆพระองค์ท่านยรับสั่งเราไม่ฟังกันเอง ใครขี่รถเบนซ์ได้โดยมีเงินมีทองก็ขี่ไปเถอะ นะครับใครจะใช้โตโยต้าหรือใครจะจักรยานให้ทำให้สอดคล้องแต่ไม่ใช่ว่าจักรยานแล้วไปกู้เงินเขามาซื้อรถเบนซ์อันนี้ไม่ใช่ ก็อธิบายง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการทำ ประเมินทุนก่อน ทุนคนไหมใน SCG สนใจเรื่องคนมากเนี่ยประเมินทุนคนไหมประเมินตลาดไหมประเมินวัตถุดิบประเมินอะไรต่ออะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยให้รู้จักทุนก่อน ต้องทำ assessment ก่อนผมใช้คำอย่างนั้นเพราะว่าหลายคนถนัดภาษา ต่างประเทศก็มีนะครับ ต้องทำ self assessment ก่อน ระดับชาติก็ทำ national assessment ไม่ใช่ดูดีเราลุกขึ้นเป็นเสือแล้วไปต่อคิวกัน assess ก่อนเราเป็นอะไรเป็นตัวอะไร สมควรจะทำอะไร แล้วการพัฒนาต้องให้สอดคล้องกับภูมิสังคมหรือเปล่าพระองค์ท่านก็ให้ความคิดหมดแล้วนะครับ เอาละคำแรกถัดไปพอรู้ทุนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะ move ไปข้างหน้าแล้วพระองค์บอกว่าให้เอาเหตุผล เหตุผลเป็นผลพวงมาจากปัญญาครับ พอร้อยทั้งร้อยเราเอากิเลสนำหน้า high profit return เท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่เพราะเราเรียนนอกมาเขาสอนไปอย่างนั้น นะครับพอความโลภเสร็จแล้วมันก็ไม่ยั่งยืนบางครั้งเราก็เสี่ยง นะครับ วันนี้รวยพรุ่งนี้ NPL ก็เจอมาแล้วไม่ใช่ไปเจอ เบอร์พัฒนาอย่างลืมตัวเขาสร้าง real estate เยอะเราก็ตามสร้าง real estate จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งเหลือตั้ง200,000 ยูนิตอย่างนี้นะครับ ขายไม่ออกอย่างนี้เป็นต้นไม่เอาดูตามทุน เช็คก่อน assess ตลาด assess หมดทุกอย่างแล้ว ใช้เหตุผลเป็นเครื่องนำทางคือใช้ปัญญา อย่าใช้กิเลส และบริหารความเสี่ยงอีกอย่างภูมิคุ้มกันไปแปลว่านู่นนี่นี่เป็นคนไทยเลยผมว่าเราสมัยใหม่แล้วคือบริหาร risk อย่างถี่ถ้วน อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยง นะครับ เวลานี้ผมจำได้ระหว่างที่เป็นบอร์ด <laughs> ปูนซีเมนต์ไทยนั้น เราจะมี3 scenario อยู่ตลอดเวลา worst case case ปกติ หรือว่าเคสแห่งความฝันอะไรกันก็แล้วแต่เลือกให้มันพอเหมาะพอสม นะครับเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น มันจะได้absorb ไอ้แรงกระทบด้วยอะไรต่ออะไรต่างๆ พวกท่านคำสอนก็modern เหลือเกินเลยครับทำไมไม่เข้าใจผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านทั้งหลายครับ แล้วก็ต้องฝากคำสุดท้ายไว้ หลังจากนั้นแล้วพวกท่านว่าเนื่องจากโลกมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง ตอนระหว่างอยู่ SCG ผมเป็นที่นี่นานที่สุดก็เลยต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายเราฟังว่ามันเกี่ยวข้องกับการลงทุนของเราด้วย แล้วเวลานั่งสามท่านนะออกอินเตอร์เท่านั้นเลย ต้องฟังต้องติดตาม risk มันอาจจะเกิดที่ไหนก็ได้ในรูปแบบไหนก็ไม่รู้ แล้วการลงทุนแล้วก็ลงทุนข้ามชาติไปก็เยอะแยะนะครับสภาพเขาเป็นยังไง แม้กระทั่งวัฒนธรรมแต่ละท้องที่ เวียดนามเนี่ยผมจบเวียดนาม ผมก็เลยแนบไป mentality วิธีคิดเขายังไงหรืออะไรต่ออะไรยังไงนี่เวียดนามเนี่ยผมเตือนแล้วเตือนอีกแล้วไปเลยโอ้ยเหงื่อตกเลยที่เป็นจริงอย่างที่ผมพูดไว้ผมเป็นคนเดียวที่เตือนเพราะว่าไม่มีใครรู้ผมเรียนมัธยมที่เวียดนาม รู้เข้าใจรู้ชีวิตจิตใจเขาหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ต้องรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง และอันที่สามคือ corporate governance นั่นเอง นะครับ อย่าโกง ซื่อสัตย์สุจริต คำสอนทั้งหมดนี่แปลกประหลาดไหมครับ แตกต่างจากที่เราเรียน modern นี้ไปแปลกัน ไปหมดเลยนะครับผมขอให้ความมั่นใจว่าให้ใช้เวอร์ชันผมเหรอ ไม่ใช่ผมเก่ง แต่เวอร์ชันนี้อาจารย์ใหญ่ครูใหญ่ได้สอนได้ตรวจแล้ว เพราะว่าได้เริ่มทำตั้งแต่ พระองค์ท่านยังมีชีวิตอยู่ เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าถ้าผิดปั๊บโดนทันทีเลยครับ โดนทันที โดนเรียกไปดูทันทีและกำไรคือขาดทุนท่านจะสอนซ้ำอีกที มันได้รับการรับรองและรับการตรวจสอบแล้วเวอร์ชันคนอื่นก็ช่วยปรับให้มันเป็นทางเดียวกัน เวอร์ชันต่อไปครับ นี่เอาละนะครับไอ้นั่นเป็น concept ไอ้นั่นเป็นความคิดไอ้นั่นเป็น philosophy ฟังแล้วอาจจะงงๆ เมื่อ10 ปีที่แล้วนั้นผมได้คุยกับ ปลัดอุตสาหกรรมครับคุณวิทูล บอกเอ๊ะเราน่าจะนั่งร่วมกันทำอะไรสักอย่างได้ไหม เอามาตรวัดออกมาให้มันจับต้องได้เลยไม่งั้นพูด philosophy อย่างนี้ผมก็พูดมา30 ปีแล้ว เหนื่อยเหนื่อยทั้งคนฟังเหนื่อยทั้งคนพูดอะ เราใช้เวลาปีกว่าครับ พัฒนามอก9999 เพื่อถวายพระเจ้าอยู่หัว หรือ TIS Thai Industrial Standard 9999 เป็นมาตรวัดแล้วครับเป็นมาตรฐานเลยคราวนี้จับต้องได้เลยครับ ทำไมจะต้อง ISO ของฝรั่ง ทำไมต้องเอาของคนนู้นคนนี้เราพัฒนามาตรฐานของเราเองไม่ได้หรือ เสร็จมาแล้วครับ10 ปีผ่านมา มีอุตสาหกรรมแค่ 10% ครับ ที่นำมอกไปใช้ และที่แปลกประหลาดคือส่วนมากเป็นเรื่องน้ำตาล พอวิทย์ผลเรื่องอะไรไม่ทราบนะครับเรื่องน้ำตาลนี่ใช้มากเลย แล้วมีกิจกรรมอื่นแซม SCG ได้รับรางวัลเศรษฐกิจพอเพียงที่หนึ่งนะ ขอมอกยัง โดนดุคนแรก คุณหนุ่มนี่เหมือนกันโดน แต่ว่าเป็นนักเรียนที่ดีพอโดนปั๊บ3 เดือนถัดมาคุณต้องใจรายงานผมเลย ทุกองค์กรใน ไทยเบฟได้ขอมอก999เรียบร้อยหมดแล้วขอบคุณมากครับ เดี๋ยวฝากกลับมาที่ CP ด้วย นะครับ <laughs> ต่อไปนี้ที่จะฉลอง100 ปีพระเจ้าอยู่หัวเรามีธงแล้วครับ วันนี้สภาอุตสาหกรรมไม่มาไม่งั้นเกรียงไกร น้องไก่ของผมเป็นน้องชายผมนะครับน้องไก่ของผมไม่มาก็ฝากว่าสภาอุตสาหกรรมเริ่มได้ไหมอย่างน้อยบริษัทไทยก่อนทั้งประเทศ นะครับหอการค้านั่งอยู่ก็ขอฝากด้วย เริ่มขอมกก่อนเพราะของเรามีดีแล้วเราไม่โชว์แล้วเราจะไปแบกกระจายความคิดไป UN อะไรในเมื่อเราเองเรายังไม่ทำไปขายความคิดคนอื่นก็ทำไม เริ่มแรกในประเทศก่อนครับ บริษัทไทยทุกบริษัทนั้นควรจะขอมกไม่ใช่เรื่องยากไทยเบฟนี่3 เดือนรายงานผมเลยทุก หน่วยได้หมดเลยฝากไปอีก2 หน่วยนะครับง่าย แล้วก็ถัดไปก็แล้ววันนี้เรามีทหารเสือ3คน หลังจากผมพูดเสร็จแล้วขึ้นเวทีปฏิญาณกันและขอให้เป็นหัวหอกนำไปอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยสภาอุตสาหกรรมองค์กรต่างๆหอการค้า นะครับต้องขยายติดตามไปด้วย และหลังจากนั้นบริษัทต่างประเทศที่จะลงมาประเทศไทยมันอาจจะเป็นแบบอย.ของเราเลยนะ ต้องมีมก.9999นะ เราไม่ต้องห่วงครับเขาทำแน่ เพราะที่น่าประหลาดระหว่างที่เกิดเหตุเรามีทำที่รีเสิร์ชนั้น ปรากฏมหาวิทยาลัยต่างประเทศองค์กรต่างประเทศสนใจมากกว่าคนไทยนะ ประธาน IMF ขอพบ ต่อไปประชุมประเทศไทยนอกรอบเลย ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าพี่มีเวลาไหม เจอเช้าวันอาทิตย์ผมจำได้วันนั้น พอมาถึงบอกก็ใช่เลยแล้ววันรุ่งขึ้นไปพบนายก พลเอกประยุทธ์ก็ไป confirm อยู่ว่าเนี่ยคือทางรอดของโลกไม่ใช่ของเราของประเทศไทย วันนี้ผมขอพูดสั้นที่สุดแต่เต็มไปด้วยความหวังที่สุด แล้วก็ดีใจที่สุดที่ทหารเสือ แห่งชาติก็ว่าได้นะถ้าสามองค์กรนี้เคลื่อน ไม่มีใครจะทานได้ครับ แล้วเป็นกระแสแห่งธรรมะด้วยเป็นกระแสที่สอดคล้องกับยุคสมัยด้วยแล้วเป็น สิ่งที่สอดคล้องกับไอ้ knowledge base ของในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าผมสบายใจแล้ว ผมก็ไม่ต้องพูดบ้าอีกแล้วนะครับ ขอส่ง ธงแล้วแล้วให้อาวุธไปติดตัวแล้วนะครับเป็นการถวายพระราชกุศลครั้งยิ่งใหญ่พระองค์ท่านคง พอพระทัยอยู่ข้างบนนะครับ และ100 ปีนั้นเป็นวาระที่ เป็นของขวัญที่ห่อให้เสร็จเรียบร้อยถวายพระองค์ท่านในที่สุดขอให้ความสำเร็จจงเป็นของท่านทุกคนขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณและขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลกรรมการและเลขานุการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะสำหรับการบรรยายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้แรงบันดาลใจและก็สะท้อนถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะท่านก็ได้เล่าให้เราได้ฟังกันนะคะว่าแนวทางการปฏิบัติของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเกิดขึ้นกับประชาชนได้ทุกระดับนะคะเริ่มกันที่ครอบครัวชุมชนไปจนถึงรัฐนะคะแล้วก็ต้องเป็นแนวปรัชญาที่ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งหากว่าทุกท่านสังเกตนะคะว่าหลักปรัชญาล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นั้นก็เน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอันเป็นหัวข้อสำคัญนะคะที่โลกของเรากำลังเผชิญค่ะแต่ว่าสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะเราจะเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลและยั่งยืนนะคะสร้างเป้าหมายกลไกการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนให้เป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศระดับสากลบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะฉะนั้นดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญตัวแทนจากทั้ง3บริษัทนะคะเริ่มจากท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุประชัยเจียรวนนท์ค่ะประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธรรมศักดิ์เศรษฐอุดมค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG ค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฐาปน สิริวัฒนภักดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะคะดิฉันจะทำการนับถอยหลังค่ะเพื่อเชิญชวนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้มาร่วมกันนะคะลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลและยั่งยืนค่ะเชื่อว่าหลายท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมานับถอยหลังพร้อมๆกันเลยนะคะ5 4 3 2 1เชิญลงนามได้เลยค่ะ ลงนามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะและนี่ก็คือการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลและยั่งยืนนะคะขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้เพื่อถ่ายภาพช็อตแรกนะคะจะขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านค่ะได้ทำการถือบันทึกลงนามนะคะให้ท่านสื่อมวลชนได้ทำการบันทึกภาพค่ะขออนุญาตเปิดบันทึกดีไหมคะเราจะได้เห็นค่ะ และนี่ก็คือการร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลและยั่งยืนค่ะ จริงๆเราต้องมีการแลกกันเซ็นนะคะเพื่อให้ครบทั้ง3หน่วยงานนะคะ แล้วก็แลกกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะขอเป็นอีกหนึ่งช็อตนะคะที่ทุกท่านก็ทำการถือบันทึกลงนามค่ะเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนได้ทำการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ เชิญท่านสื่อมวลชนเลยนะคะนี่ก็คือการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลและยั่งยืนค่ะถือเป็นการประกาศว่าเราจะทำงานร่วมกันสร้างเป้าหมายเพื่อร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนนะคะนี้จะเป็นช็อตที่1ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญอีกหลากหลายท่านด้วยกันนะคะมาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยนะคะ และต่อจากนี้หนิงขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง3ท่านยังคงอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางทีมงานค่ะได้นำแท่นของการลงนามออกนะคะแล้วก็จะขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านได้ขึ้นไปบนเวทีนะคะลำดับต่อไปค่ะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลกรรมการและเลขานุการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะร่วมถ่ายภาพแล้วก็เดี๋ยวให้ทีมงานของเราได้เก็บแฟ้มออกไปก่อนนะคะหนิงขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ของเรานำบันทึกค่ะออกเพื่อที่จะ ถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะเราก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากเครือข่ายพันธมิตรค่ะที่จะได้ให้เกียรติขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยรอสักครู่เดียวนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาพอันแสนงดงามนะคะ แห่งความประทับใจที่เราได้ทำการลงนามร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลและยั่งยืนนะคะ เป็นการประกาศเจตนารมณ์การทำงานร่วมกัน ที่จะสร้างเป้าหมายเพื่อร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนค่ะลำดับต่อจากนี้ไปนะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่จะได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราเป็นลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญคุณโฆสิตสุขสิงห์ค่ะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่และผู้บริหารสูงสุดปฏิบัติการประเทศไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญคุณต้องใจธนชานันท์ค่ะ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ผู้บริหารสูงสุดกลุ่มงานความยั่งยืนและกลยุทธ์บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้านบนเลยนะคะ เรียนเชิญคุณชนะภูมิค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่การบริหารความยั่งยืน SCG ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณสมเจตนาภาสกานนท์ค่ะ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านพัฒนาความยั่งยืนสำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาลและสื่อสารองค์กรเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญอีกสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ก็คือการพัฒนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราเน้นทางสายกลางพอประมาณนะคะ มีเหตุมีผลค่ะ มีภูมิคุ้มกันนะคะในตัวหนิงขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญของเราทุกท่านได้ขึ้นมาถ่ายภาพกับเราบนเวทีเลยนะคะ ท่านสนั่นคะกราบเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านเลยค่ะกราบเรียนเชิญทุกท่านค่ะ คุณปนดด้วยค่ะ คุณอัศวินด้วยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ และนี่ก็คือ ผู้บริหารที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ถือเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ในภาคปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ โดยมุ่งสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ยั่งยืนในพื้นที่ปฏิบัติการ ผ่านการกำหนดเป้าหมายและกลไกการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนนะคะ อันเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับของประเทศ ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ อันนี้เป็นภาพน่าประทับใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ปัจจุบันนี้แทบจะทุกหน่วยงานทุกองค์กรระดับแนวหน้าของประเทศไทยค่ะ ก็สู่เป้าหมายเดียวกันกับเรา นั่นก็คือ เน้นในเรื่องของความยั่งยืนหรือการพัฒนาอย่างยั่งยืน sustainability ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันสร้างอนาคตแห่งความยั่งยืนหรือว่า sustainable future นะคะ เรามีวัตถุประสงค์หลักสำคัญก็คือ การเฉลิมพระเกียรติในวาระครบรอบ 100 ปีแห่งชาติการของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ซึ่งก็ตรงกับปีพุทธศักราช 2570 แล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ประสบนิกรชาวไทยค่ะ เพื่อเป็นการริเริ่มโครงการนำร่องในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความสมดุลมั่นคงยั่งยืน โดยการสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์ในพื้นที่ปฏิบัติการภายในระยะเวลา 3 ปีนะคะ เราก็จะมาร่วมกันสร้างความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ขยายผลต่อยอดให้เกิดการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในวงกว้าง แล้วก็ยังเป็นโอกาสของประเทศไทยของเราในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักฐานเชิงประจักษ์ มาสร้างการรับรู้ในระดับเวทีโลกนะคะ ตรงกับการกำหนดกรอบเป้าการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs ฉบับใหม่ขององค์การสหประชาชาติที่กำลังจะครบกำหนดแล้วนะคะในปี 2573 ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาอีกสักนิดเดียวนะคะในการถ่ายภาพเพิ่มเติมค่ะ นับจากวันนี้นะคะเราจะได้เห็นถึงความร่วมมือจากหลากหลายองค์กรค่ะในการที่จะสร้างความตระหนักรู้รับรู้สานต่อในด้านความยั่งยืนนะคะ ช่วยให้ทุกระดับของประเทศบรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ